นี่ครับ นี่กำลังแก่ครับกำลังอุ่น หลังจากหมดก่อนมาเอาปลาแน่ หาเรากบแน่ครับ อยู่ใต้ตอเฟียง หรือว่า แมวอยู่ที่ใต้ตอครับ อย่านกอย่าหนูมากินครับ นี่ภาพ เอาหมดก้อนแล้ว ทางหน้าไปแล้วครับ หาเปิดเบื้องน้ำ เพียงเขาเกี้ยวแล้วพี่น้อง ไปเรื่อยก่อนครับ เบิ่งกันครับลุ้นกันว่าเขาจะได้บ่ เบิ่งเอาบ่ต้นหมดพี่น้อง ลุ้นไปทีละครับหาไปครับ ในหมดควันกับพ่อได้ไปปันพี่ปันน้องกินพี่น้อง ลุ้นกันพี่น้อง หาไปทีละครับเปิดเบิ่ง ผมมือพวกเขาง่ายหรอครับใส่ต่อเฟี้ยง ตัวหน่อยมันคือกบเงี้ยครับ เงี้ยสิหายากจังน้อยพี่น้อง พอเปิดไปเดี๋ยวก็พอห้อยมันโดนนั่นแน่เลยพี่น้องได้เลยครับ ก็ต้องใส่มือ ใส่เสียม ใส่มือพี่น้องเอ้ยครับ หมวกกับข้าพ่อหมวก รอเบื้องทางนี้พี่น้อง รอเบื้องคุยหนึ่งครับ มีบ่มี เปิดได้พอมันเป็น รออยู่หรอครับ หาง่ายเป็นกบของง่ายแหละพี่น้อง รูปน้ำกันว่าสิพ่อบ่มือเนี่ย คือหมดก้อนบ่ มันเอาหมดแล้ว เมื่อทักลามกันครับแบบเนี้ย ไปเรื่อยทั้งนี้กันพี่น้องเนาะจะเบิ่มกันครับว่าสิพอบ่พอ กดไลค์ไปเรื่อยๆพี่น้อง เห็นบ่ได้ครับ เอา เดินไปแล้วครับ นี่มาครับของ กบน้อยพี่น้องมันตัวใหญ่แล้วครับ ไปเรื่อยพี่น้องเคลียร์หาไปเรื่อยที่แหละครับ เคลียร์ไปเป็นแถวเป็นแถวไปพี่น้องเอ้ยครับ จบแถวนี้ก็ไล่ไปไหมจบแถวนี้ก็ไล่ไปไหมที่แหละครับ หาไปเรื่อยพี่น้อง โอ้ยเห็นแตะห้อยเพิ่นด้วนพี่น้องเอ้ย ไป น้ำเบิ่งแถวไม้ครับ แถวนี้บ่เห็นเนาะก็น้ำเบิ่งเข้าไม้พี่น้อง มันน้ำเบิ่งแถวนี้ครับ แถวนี้สิเห็นบ่ ดูน้ำกันครับไปเรื่อยเดี๋ยวแต่พี่น้องเบิ่งน้ำเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์ไปแล้วมาปล่อยพี่น้อง งั้นนะพี่น้องนะ <laughs> เย้จะเป็นตัวหน่อยตัวนี้ก็ตะกบ ตัวกบพี่น้อง กบหน่อยครับ มันจะมองทองบนน้ำ ครับ มองเพิ่นอยู่ เขียดที่โมกันหลายพี่น้องคุมประท่านครับ เห็นบ่นี่มองเพิ่นออกไปแล้วครับ พุดไล่ไปนี่แล้วพี่น้อง ลุ้นกันไปเรื่อยพี่น้อง อีกแล้ว นี่ตัวกบเลยพี่น้อง ตัวกบตัวน้อยล่ะครับกบตัวใหญ่ กบเพิ่นขามปีครับ มองบัดเมื่อ มือมองกับบ่ว่าพี่น้องว่าแต่มันใดครับ โอ้ยมองนี่เลยพี่น้อง ค่อยเพิ่นออกครับพุ่นน่ะ น่ะเอ้ย ซึ่งเพิ่นอยู่นี่พี่น้อง โอ้ออกมาอยู่เดี๋ยวน้ำไปเลยพี่น้องน้ำไปเลยครับ เพิ่นว่าน้ำห้อยกบเนี่ยเพิ่นว่าน้ำห้อยกบว่าซั่นว่า ไปน้ำไปเลยครับ โอ้ย เห็นปะ ว่าท่านซ้ำ เห็นล่ะ โอ้ยไปแล้วพี่น้อง จะปัดแปดรวด เอาตัวไม้ครับตัวนี้บ่ได้เอาตัวไม้ ปลาเฟี้ยงอีกละ กุบบ่ทันนี่มอง นี่ปลาเฟี้ยงอีกละ มองอดมือพี่น้องเอ้ย หาไปมันกันเรื่อยๆก็นะพี่น้องเนาะ เรื่อยๆครับ หวัดจะเบิ่งน้ำกันครับ พอกเราพี่น้อง โก้ผมจะเป็นตัวหน่อยกันตะต้องรุ่นเดียวกันหมดครับ พอปนแซ่บๆพี่น้อง โอ้ หาไปเรื่อยแล้วนะพี่น้องเนาะ หาไปเรื่อยก็ต้องพอไปเรื่อยแล้วครับ อีกแล้วพี่น้องอีกแล้วอีกแล้ว เบิ่งกันครับเบิ่งกัน เดี๋ยวหูกบพี่น้อง เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งกันครับ เอามือจอครับ เอาพี่น้อง <laughs> โอ้ย ตัวนี้เมนเติบครับ มุ้ย เดี๋ยวมันบ่ได้ <laughs> ตัวนี้เมนครับ เมนก็มู ไป หากดหาเคี้ยไปเถอะพี่น้อง มันมีห้อยเป็นป้านป้านเป็นป้านไปครับ เป็นป้านไป เอา หน่อยเบิ่งทางหน้าผมนะครับนะ กดไปเรื่อยครับ กดมาทีละกดมาจนสุดทีละพี่น้อง กดมาจะพูดเหรอครับ จะห้อยออก ห้อยโตกันทางใดบู กดไปทีละพี่น้องครับ ไปหาไป นี่พอมันเห็นหรอครับ มือหมอมันล่ะพี่น้องกินข้าวแซ่บบ่บ่ ถึงมือสิแตกซะบ่ แตกกระซ้ำมันเถอะ นี่โอ้ยเห็นบ่โอ้ย เอาออกแค่เสียแล้วเอาเอาเอา เอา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  เห็นล่ะ โอ้ยเขาได้เสียคน เสียจิโม่ เอาเข้าแล้วพี่น้อง เสียจิโม่เขาครับ มาเด้อพี่น้องเอ้ย เสียกบ เขาไต่เฟี้ยงกันครับ มองหมดก้อนมาต้นหมดพี่น้อง ได้มองเป็นหมดครับ เชียร์ไปเลยครับ เชียร์ทุกก้อนนี่แหละครับเชียร์ข้องไรครับ ตัวห้อยออกตอนวันจังพี่น้อง ไปเบิ้งข้องเบิ้งข้องไม้ไปเลยพี่น้องเบิ้งข้องไม้ไปเลยเหมือนกันครับ นี่เบิ้งข้องนี่ไปที่นี่ ข้องนี่สิมีปะ หาเป็นกันเล็กๆเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ หาอยู่หากินนี่สามบ้านเฮาครับ ได้ไปเรื่อยครับ เห็นแต่ม้อยมองทองแทงพี่น้องเอ้ย โอ้ย เอา ปิดหม้อพี่น้อง หาไปเรื่อยพี่น้องหาไปเรื่อยครับ เห็ดจมูกเขาก็แล้วครับ กดตรงข้อนี้แล้วก็จะไปกดตรงข้อไม่พี่น้อง นั่นนั่นนั่นเอาเอา เขาปลาเฟี้ยงต่อย เห็ดจมูกพี่น้อง ลุกกันไปเรื่อยพี่น้อง เบิ่งคลองมาอีกครับ เดี๋ยวนี่มันเบิ่งคลองนี่ครับ ต่อกันไปอีกหน่อยกันพี่น้อง เที่ยงสีหนาพี่น้อง จิ้มหมูครับ จิ้มหมูคือเก่าว่าแต่ได้ เพิ่นว่าหมกแซ่บปะนะ หมกตั้งเท่าพี่น้อง ปลากระแหลก ครับ หอมใจดีตั้งเท่าพี่น้องเอ้ย เสียหมูเลยครับ บ่ค่อยออก เบิ่งไปเรื่อยครับ ถามกันไปเรื่อยพี่น้อง นี่ <laughs> มันคล้องไม่ครับ ไม่คล้องไม่ไปเรื่อยพี่น้อง มันคล้องนี่ครับวันนี้ คือบ่คล้อง หาไปเรียกกันเนาะพี่น้องเนาะ หาไปเรียกได้พี่เลยพี่น้อง ต้องเขียนหมัวครับ เขียนหมัวพี่น้อง อันนี้กบครับตัวตรง หน้าของมาดีครับ เพียงอะไรมีน้อยก่อน หาไปเรื่อยแหละพี่น้อง หาปอกันจังเถอะพี่น้องเมื่อกันครับ บางทีก็ติบ่ท่วมมาไหนเนาะพี่น้องเนาะ หาไปเรื่อยกันครับ ไปรอๆนี่แหละ พี่น้องเอ้ยเปิดเลยมาให้ต้องให้เป็นออกครับอุ้ย ซึ่งรุ่นหนึ่งพี่น้อง ไล่ไปนี่แหละพี่น้องไล่ไปล่องเมืองครับ ตรงอยู่เราเอานี่ละ ลุ้นกันครับลุ้นกันพี่น้อง ลุ้นกันที่พอปะ แต่ว่าเห็นห้อยมันออกคันห้อยมันออกอย่างอยู่ใกล้ๆนะครับ ห้อยมันออก เห็นออกไปทางล่าง ออกทางล่างออกไปทางเครื่อง โอ้ไปแล้วโอ้โอ้ โอ้เอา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  เอา โอ้เกียดโม่ เห็ดหมูพี่น้อง สงสัยออกไปตั้งลางคนมาครับ น้ำเบิ้งทางหลังนะพี่น้อง หมูก็เบิ้งทางบนนะครับ ก็พี่น้องกดไปเลยนะครับ มาเลย มอดมือนี้พี่น้อง วันนี้บ่พอครับ ตัวนี้ตัวตรงครับ จับขาช่วยมันก็เหี่ยวแตกจ้าเลยพี่น้อง <laughs> ผมก็ง่ายว่าจะจับขาเหี่ยวแตกเลยครับ มองเพิ่นพี่น้องเอ้ยครับ ขึ้นไปนี่มันพี่น้อง หาไปเรื่อยพี่น้องหาไปเรื่อยๆจนว่ากลัวว่าสิพ่ออยู่บ่กินหมดแล้วครับ เอาครับเปิดกันไปเรื่อยครับ เคลียร์คักๆเนี่ยแหละพี่น้องเอ้ยจะเห็นครับ พอแล้วพี่น้อง <laughs> เหี่ยวเต็มท้องนี่พี่น้องครับ เดี๋ยวมีหุยเลยบตัวเนี้ยพี่น้องตัวพ่องามแล้วครับ เคลียร์ไปเรื่อยนะพี่น้องเคลียร์ไปนี่แหละครับเคลียร์ไปสุดๆแล้วเขาก็เก็บขึ้นครับ พี่น้องครับ เคลียร์ไปเคลียร์มากก็มาปล่อยเลยพี่น้องเอ้ยครับ เมื่อตัวนี้พี่น้อง ติดตั้ง ตัวนี้ติดตั้งหมูพี่น้องตัวนี้อาจจะเป็นตัวใหญ่ก็ยังไงครับ การเลี้ยงแม่มันครับ เอาก่อนครับเอาก่อนเนาะ โอ้โหตัวสำคัญแหละพี่น้อง มันหยุดเลิกมันหยุดสูงครับ โอ้ย โอ้ อ๋อ มันไม่เรียนแล้วครับ โอ้ <laughs> เดี๋ยวมันเศร้าเตียงกันพี่น้องจะเบิ่งกันครับ สมควรอยู่ครับ ก็จะได้พ่อพอดก็หมดก้อนแล้วพี่น้องมันจะได้หลายก็หมดก้อนก็บ่จักครับ หาไปเรื่อยกันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วมื้อนี้ก็แดดฮ้อนแล้วพี่น้อง เขาปั่นเขาซองกินข้าวก่อนครับ มื้อนี้ลาพี่น้องก่อนพี่น้องมื้อสอบพรไม่ได้พี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ